ยาวของเส้นรอบวง 9 เมตร ความยาวของร่ม 3 เมตร 50 ผู้ให้การสนับสนุนเสี่ยโต้งและทีมงาน ศรีกำพลฟาร์ม เสี่ยบอยนะครับ
ขึ้นพ้นขึ้นฐานใหม่ครับพี่น้องครับ
มีควายพันธุ์ไทยนะครับ รับเชิงทั่วราชอาณาจักร และนายไกรวัฒน์ ศรีหาร ฟักทอง
ใต้ต้นดู่ดิ
บ่าวจอย ไมโลเจ้าพ่อหนองฮั่งที่
พี่น้องก็รอลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง
จัดทำโดยทีมงานศิษย์ช่างแดง ช่างกรุงศรี รับประกันคุณภาพโดย
ขอบคุณนะครับ ขณะนี้ก็ยังไม่ทำลายสถิตินะครับ สถิติเมื่อกี้นะครับ ขอบคุณคณะกรรมการจับเวลานะครับ ชัยวิสิทธิ์ เหินฟ้า เวลาอย่างเป็นทางการ 405.46 นะครับ ยังไม่ทำลาย
เริ่มแล้วพี่น้องครับ
หมดแล้วครับท่าน
เตรียมลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมันก็คักแล้วก็แล่นเข้าบังเกอร์
เข้าบังเกอร์ให้ เข้าบังเกอร์ก่อนบั้งไฟทะยานนะครับ
เข้าช้าๆ ขึ้นช้าๆ
เอา
ช้าๆ เนิบๆ นั่นๆ นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะ มาคือ
เอ้า ไม่ มาเหมือนไว้แท้
ลง ลงกลาง
กลางปะครับ
ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ไปอยู่
เอ้า กลางแล้วครับพี่น้อง
ปั๊บ ปั๊บ กลางสมบูรณ์เรียบร้อย สีสันสวยงามครับ โอ้ คือทันสมัยตามเหตุการณ์แต่เนาะ บาดนี้
ร่มสวยนะครับ
ร่มสวย ร่มสวย
ก็เลยอยากโชว์ร่ม
ไม่อยากโชว์ร่มนะ
ไม่ต้องขึ้นสูง
เราไม่เน้นเวลา ครับ เป็นสีสันนะครับ
เราต้องการให้ดูว่าสีส้มมันมาแรง
ครับ ก็บั้งไฟเรามีโปรเจกต์มีหลากหลายนะ โอ้ ครับ เอาต่อเลยนะครับ ลำดับที่ 20 ลำดับที่ 20 เป็นบั้งไฟแสน